สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ ถ้าได้ยินโครงการห้องเรียนสู้ฝุ่น หลายคนคงจะรู้จักนะคะ แล้วก็รู้ว่าเป็นการทำให้เด็กๆในพื้นที่ภาคเหนือที่ถูกผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้รู้แล้วก็ป้องกันนะคะ แล้วก็แก้ไขเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ภาคเหนือได้ อันนี้เป็นสิ่งที่สสสกับเครือข่ายได้ทำนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะก้าวเดินมากขึ้นนะคะ ตอนนี้จะสานต่อไปที่การตรวจสุขภาพปอดของคนในพื้นที่โดยเฉพาะที่ลำพูนค่ะ โครงการห้องเรียนสู้ฝุ่นที่ภาคเหนือจังหวัดลำพูน พบปัญหาเรื่องฝุ่นที่เกิดจากไฟป่าทั้งในพื้นที่จังหวัดลำพูนเองและจังหวัดใกล้เคียง หรือแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้าน ที่ละอองฝุ่นลอยมาปกคลุม ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส และเก้าภาคีเครือข่ายสภาลมหายใจภาคเหนือ จัดเวทีสาธารณะ ปลอดฝุ่นปลอดภัยในสถานศึกษา มีการตรวจสุขภาพปอด ทดสอบภูมิแพ้ผิวหนัง วัดระดับคาร์บอนมอนอกไซด์โดยทีมแพทย์เฉพาะทางจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ลำพูนนี่เป็นจังหวัดที่ที่ได้รับผลกระทบเยอะเลยครับ เห็นได้ชัดเลยว่าเรามีภาคีเครือข่ายที่สนใจ การสร้างเสริมสุขภาพ รวมถึงการมาติดตาม สุขภาวะปอดของน้องๆในพื้นที่ ซึ่งซึ่งเราคิดว่า เป็นการเก็บข้อมูลที่มีความสำคัญ แล้วก็การ ให้โรงเรียนสู้ฝุ่นเนี่ยครับเป็นพื้นที่ในการสนับสนุน ในในในรูปแบบการขับเคลื่อนโดยมีภาคีเครือข่ายทำงานไปด้วยกัน น่าจะเป็นการเริ่มต้นการการทำงานขับเคลื่อนอย่างอย่างอย่างมุ่งเป้า ในเชิงการขับเคลื่อนร่วมมือ ผมคิดว่าปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหามลพิษทางอากาศ เป็น setting ที่เยาวชนใช้ชีวิตอยู่ เจ็ดแปด ชั่วโมงต่อวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีพื้นที่ที่ปลอดภัย การมีห้อง การมีสถานที่ที่เขาที่เด็กๆนักเรียนนะครับ สามารถใช้ชีวิตอย่างอย่างรู้ว่าวันนี้ฝุ่นเยอะ วันนี้ฝุ่นน้อย วันนี้มีกิจกรรมทางกายได้ขนาดไหน วันนี้เตะฟุตบอลได้ไหม สร้างพลังชุมชน เราสร้างเด็กๆที่ตื่นรู้ว่ามลพิษทางอากาศเป็นเรื่องสำคัญ และเขาจัดการปัญหาตัวเองได้ แล้วเขาพร้อมจะสื่อสารให้ผู้ใหญ่เข้าใจว่าทุกวันนี้เนี่ยชีวิตเขาไม่ได้ไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นนะนะครับ ผมว่า อันนี้คือการสร้างเสริมสุขภาพอย่างอย่างแท้จริง
หนึ่งในพื้นที่ที่ถูกผลกระทบจากปัญหาฝุ่นที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากไฟป่า มีการสะสมของปัญหาเหล่านี้อย่างยาวนาน คนในชุมชนมีความเข้าใจผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่มากเพียงพอ โรงเรียนในพื้นที่จึงจำเป็นต้องสอนเพิ่มหลักสูตรให้แก่นักเรียน เสริมความรู้สร้างความเข้าใจให้พวกเขาทราบถึงปัญหามลพิษจากฝุ่นที่เกิดขึ้น มีการจัดกิจกรรมอบรม ครู ผู้ปกครอง และแกนนำในพื้นที่ให้รู้จักวิธีจัดการตัวเอง งดการเผาทางการเกษตร ลดฝุ่นควันที่เป็นสาเหตุหลักในการทำลายสุขภาพของทุกคน ก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคภูมิแพ้ ถุงลมโป่งพอง หอบหืด การทำงานของปอดเสื่อมลง และมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปอดด้วย
ผลกระทบของฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ ปัญหาที่พบบ่อยมากที่สุดนะคะ ก็คือโรคภูมิแพ้กับโรคทางเดินหายใจนะคะ ซึ่งปัญหานี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะคะ มีการตรวจเชิงลึกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีแนวทางแก้ไขนะคะ โดยเราตรวจอะไรบ้างนะคะ ก็คือว่าหนึ่งก็คือมีทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนัง ประเมินสมรรถภาพปอดนะคะ ว่าเป็นโรคปอดอุดกั้นหรือเปล่า เป็นโรคหอบหืด ถุงลมโป่งพองหรือเปล่า ก็มีการเอ็กซเรย์ปอดเคลื่อนที่นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาจากฝุ่นทำให้เกิดเป็นโรคปอดเรื้อรัง แล้วก็เป็นโรคที่ ปอดจากแร่ใยหินนะวัดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะ แล้วก็สอนการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะคะ แล้วก็มีการจ่ายยา ซึ่งยาที่เรามาให้คนไข้เนี่ยก็เป็นยาเฉพาะทางสำหรับโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะคะ เราก็เน้นเรื่องยาพ่นจมูกพ่นเข้าปาก แล้วก็ยาฉุกเฉิน แล้วก็มีเอาอุปกรณ์ช่วยพ่นยามาแจกด้วยค่ะ แล้วเราก็ได้ประสานงานกับทางโรงพยาบาลลี ถ้าคนไข้มีปัญหาโรคเรื้อรังต้องการส่งต่อ เราก็ส่งมาที่โรงพยาบาลลี หรืออาจจะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสวนดอกก็ได้นะคะ เพราะเรามีหมอเฉพาะทางที่เฉพาะด้านเนี่ยประสานงานกันอยู่อะค่ะ
ฝุ่นที่สะสมในอากาศอาจจะเป็นความเคยชินในการใช้ชีวิตของพวกเรา ซึ่งควรจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตด้วยการทำความสะอาดผิว ล้างหน้าให้สะอาดทันทีหลังสัมผัสฝุ่นมลพิษ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานาน เมื่อจำเป็นต้องออกนอกบ้านให้ใส่หน้ากากอนามัยที่ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้และใส่ให้ถูกวิธี รวมทั้งรักษาสุขภาพให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ รับประทานผลไม้หรือวิตามินที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นวิตามินซี ดื่มน้ำสะอาดช่วยขับสารพิษจากร่างกาย ล้างสารพิษในกระแสเลือด หากผิวหนังเกิดเป็นผื่นแดง ดวงตามีอาการแดง บวม คัน น้ำตาไหล หรือหายใจติดขัด คันคอ แน่นหน้าอก ไอหรือจาม มีน้ำมูกใสๆ หรืออาการผิดปกติต่างๆ ควรพบแพทย์ในทันที เพื่อช่วยกันป้องกันอันตรายจากฝุ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่เริ่มง่ายๆได้โดยตัวเราเองค่ะ
เป็นสิ่งที่มีความพยายามอย่างยิ่งนะคะที่จะทำให้มลภาวะทางอากาศในพื้นที่ภาคเหนือเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะเด็กๆมีความรู้ไปบอกต่อพ่อแม่นะคะแล้วก็ประเมินเรื่องของสุขภาพจะได้เอามาจัดการแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ถูกจุดแล้วก็ทำให้เห็นข้อเท็จจริงด้วยนะคะว่ามีผลกระทบกับสุขภาพค่ะสำหรับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ